มาถึงอูเอดะแล้วค่ะทุกคน มาหาซื้อผักป่าอีกแล้วค่ะปีนี้ แต่ว่าผักป่าเนี่ยเราจะไปกันพรุ่งนี้ วันนี้เราก็มาถึงประมาณ 11 โมง เราก็จะไปกินโซบะกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูดอกโมโมะแป๊บหนึ่ง แล้วก็เช็คอินเข้าโรงแรม พรุ่งนี้เช้าเราถึงจะไปนะคะ เพราะว่าเรามาไม่ทัน ถ้าอยากได้ผักป่าจะต้องมาแต่เช้านะคะ ประมาณเปิดปุ๊บก็คือต้องได้เข้าปั๊บเลย เพราะว่าก็จะมีคนมาซื้อกันเยอะนะคะ ถ้าเกิดเรามาสายเราก็จะไม่ได้ผักเลยนะทุกคน เดี๋ยวลองไปดูกันพรุ่งนี้ว่าเราจะได้ผักอะไรกลับบ้านบ้างนะคะ เอาล่ะค่ะทุกคน วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะคะ ที่บอกว่าจะมาหาผักป่านะคะ เราจะไม่ได้ไปหากันบนภูเขานะทุกคน เราจะมาหากันที่ตรงนี้ มิจิโนเอกิอาโอกินะคะ มาเจอเจ้าเห็ดน้อยอีกแล้ว มาปีนึงต้องมาสองครั้งนะคะ ก็คือมาหน้าที่เป็นเห็ดก็จะมาเลาะซื้อ มาเจอเจ้าตัวนี้นะคะ มาสคอตของอำเภออาโอกินะคะ เจ้าเห็ดน้อย พอเดือน 4 ปลายเดือน 4 ต้นเดือน 5 ก็จะมาหาผักป่านะคะ ผักป่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะไปหาเก็บมั่วซั่วไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่เขามีเจ้าของนะคะ แล้วก็ทางรัฐบาลนี่เขาก็กันพื้นที่ไว้ให้คนในชุมชนเนี่ยเก็บแล้วก็เอามาขายนะคะ ไม่เหมือนกับเมืองไทยเนาะ เมืองไทยเนี่ยถึงแม้จะเป็นไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองก็สามารถไปเก็บแล้วก็เอามาขายหารายได้ได้ แต่ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้เจ้าของพื้นที่เป็นคนเก็บแล้วก็เอามาขายอีกทีหนึ่งนะคะ เราเป็นคนนอกพื้นที่เราก็ต้องมาหาซื้อ ก็เหมือนกับเป็นการอุดหนุนคนในชุมชนด้วยนะคะทุกคน เป็นการอุดหนุนคนที่อยู่ในชุมชนด้วย ไม่เหมือนกับเมืองไทยนะ เมืองไทยเนี่ยใครจะเก็บก็ได้ <laughs> คนในชุมชนก็เลยไม่ค่อยมีรายได้นะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจัดการแบ่งสรรปันส่วนกันแบบนี้นะคะ ก็คือว่าคนในชุมชนจะเก็บมาขายให้คนนอกชุมชน คนนอกชุมชนก็ไม่สามารถที่จะมาเก็บได้ตามอำเภอใจนะคะทุกคน ถ้าคนไหนที่อยากจะมาเก็บผักจริงๆก็ต้องมีไปเป็นซื้อเป็นแบบไกด์นะคะ แต่อันนั้นจะราคาแพงนะทุกคน แค่ค่าไกด์ก็ประมาณหนึ่งใบละประมาณ 10,000 เยนนะคะ เพื่อที่จะหาคนพาเราทัวร์ เราจะเดินดุ่มๆไปเก็บเองไม่ได้นะทุกคนนะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูว่าวันนี้เราจะได้ผักอะไรกลับบ้านบ้างนะคะ ในปี 2025 ค่ะ ผักกูดนะคะ ผักกูด โคโรมิ ผักกูดญี่ปุ่น โคชิอาบุระ กระเทียมป่า วาราบิ วาราบิเยอะมาก
サニーレタスとかいらない。
ญี่ปุ่นก็มีดักแด้ขายนะทุกคน นี่ดักแด้ ตั๊กแตนก็มี แต่หวานมาก หวานจนเบาหวานขึ้นตานั่นแหละ นี่ก็คือผักที่เราไปเก็บมาจากตลาดชุมชนนะคะทุกคน ไม่ได้เก็บจากป่านะคะ อันแรกเลยก็เป็นเซรินะคะ เป็นคล้ายๆกับ จะว่าอะไรอะ จะใบเขาจะออกหอมๆนะคะ ผ่านไปอันที่หนึ่งนะคะ เป็นเซริ ตัวต่อมาฝั่งนี้ก็จะเป็นอุโดะ อุโดะนี่ก็จะมีแบบทั้งเขาไปเก็บในป่าเนี่ย เขาไปเก็บมาในป่านะคะ ยามาอุโดะ แล้วก็ที่เขาปลูกเอง อันนี้อุโดะถูกปีนี้ เนี่ย ถุงละ 200 เยนเองนะคะ เนาะ แล้วก็อันนี้ ตัวมาอันที่สามนะคะ ก็จะเป็นวาซาบินะคะ ดอกวาซาบินะคะทุกคน นี่ สีขาวๆแบบนี้ อันนี้ถูกหน่อย 150 เยนนะ ซื้อมาอยู่สี่มัด ว่าจะมาลองทำส้มผักดูนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นโคชิอาบุระนะคะ เป็นนี่ ใบแบบนี้ ใบแบบนี้เลยนะ อันนี้แพงหน่อย แพงหน่อยนะปีนี้ แพ็คละ 600 เยนนะคะ โคชิอาบุระ ตัวถัดมาก็จะเป็นนี่ผักหนามค่ะ ทาราโนเมะนะ สังเกตเห็นว่าจะเป็นหนามๆนิดๆหนึ่งนะ ผักหนามค่ะ อันนี้แพ็คละ 500 มีทั้ง 500 550 นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทาราโนเมะ ต้นทาระนะคะ แล้วก็อันน่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้ง นี่ก็จะเป็นผักอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าวาราบินะคะ วาราบิ ใบก็จะเป็นอย่างนี้ ใบม้วนๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ วาราบินะ ส่วนผักกูดไม่ได้ซื้อมาค่ะ ปีนี้ไม่ได้ซื้อมานะจ๊ะ ก็มีแค่นี้นะคะ ผักป่าที่เราไปหามา เดี๋ยวก็ค่อยมาทำคลิปลงว่าอะไรกินยังไงบ้างนะคะ จะเป็นโคเชียบุระกับทาราโนะเมะก็น่าจะเทมปุระนะคะ อุโดะก็เทมปุระด้วย แล้วก็จะทำคิมปิระด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ไม่รู้สามีซื้อ แล้วก็จะทำคั้นส้มผักจากใบวาซาบิ ไปคั้นค่ะ ไปคั้นส้มผักกันดีกว่าเรา ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับการไปเก็บผักป่าจาก Nagano มานะคะ